ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูคนสวยสองคนนะคะ เหมือนเดิมคุณครูพี่นันนะคะ แล้วก็ครูพี่ติ๋มนะคะ ตอนนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เป็นหน่วยการเรียนสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องเดิมนะคะ เรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ตอนนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สามครั้งที่แล้วนะคะ ครูก็ได้สอนไปแล้วด้วยนะคะ เรื่องแรกที่สอนไปนะคะ ในครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของแรงไฟฟ้านะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับลักษณะของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ กับผลของการเกิดแรงไฟฟ้าไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องที่สองนะคะ วงจรไฟฟ้าใกล้ตัวนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวที่เราจะเรียนในเรื่องที่สองเนี่ย มีเนื้อหารายละเอียดอะไรบ้างที่เราต้องเรียนนะคะ อ่าไปดูกันเลยค่ะ อ่าเรื่องวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวนะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะพูดถึงเนื้อหานะคะ ทั้งหมดที่เราต้องเรียนในเรื่องที่สองก่อนนะคะ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะเรียนเนี่ยในหน่วยในเรื่องนี้ก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้า กับเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ ซึ่งเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามเรื่องหลักๆนะคะ นั่นก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะ นี่ก็คือเรื่องที่เราจะเรียนนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ซึ่งคาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนที่ สี่สิบ นักเรียนสามารถดูเอกสารดูเนื้อหาในหนังสือหน้า แปดสิบสาม ถึงหน้า แปดสิบแปด ไปพร้อมๆกับการดูคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะเนื้อหาตรงไหนสามารถจดเพิ่มเติมได้ก็จดเพิ่มเติมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับ
พลังงานไฟฟ้ากันก่อนนะคะ ไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังงานที่เอ่อใกล้ตัวนักเรียนมากๆนะคะ ถือเป็นพลังงานที่สำคัญและมีความจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ หลักๆนะคะก็คือหนึ่งไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตจำได้ไหมเราเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะ ไฟฟ้าสถิตก็คือไฟฟ้าที่เกิดจากการขัดถูกันของวัตถุสองชนิดนั่นเองนะคะ เป็นไฟฟ้าที่เกิดจากการขัดถูกันของวัตถุเกิดขึ้นเฉพาะที่ ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะคะ ก็อย่างเช่น เวลาที่เราหวีผมนะคะ ในวันที่อากาศแห้งนะคะ หวีไปสักพักนะคะ แล้วก็หวีเนี่ยก็จะดูดผมของเราขึ้นมา หรือหวีไปสักพักเราลองเอาหวีไปสัมผัสกับวัตถุที่มีน้ำหนักเบานะคะ หวีก็สามารถที่จะดูดนะคะ วัตถุที่มีน้ำหนักเบานั้นได้ เราเรียกกระแสไฟฟ้าแบบนี้ว่าไฟฟ้าสถิตนะคะ ประเภทที่สองนะคะ ประเภทที่สองเราเรียกว่าไฟฟ้ากระแสนะคะ ไฟฟ้ากระแสก็คือเป็นไฟฟ้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทย่อยๆก็คือไฟฟ้ากระแสตรงแล้วก็ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ไฟฟ้ากระแสตรงก็อย่างเช่นไฟฟ้าที่เราใช้ในการเอ่อเปิดไฟฉายอย่างเช่นถ่านไฟที่เราใส่ในไฟฉายนะคะถ่านนาฬิกานะคะ พวกนี้จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ส่วนไฟฟ้ากระแสสลับก็อย่างเช่นกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ตามบ้านเรือนนะคะ กระแสไฟฟ้าเหล่านั้นเนี่ยเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดถัดไปกันเลย ซึ่งนะคะ วงจรการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อนักเรียนนะคะนำเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้นะคะ ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็อาจจะเป็นแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายนะคะ หรือว่าพลังงานไฟฟ้าตามบ้านเรือนของนักเรียนเองนะคะ ปลั๊กไฟนะคะ โดยมีสายไฟนะคะ เป็นทางผ่านของกระแสไฟฟ้านะคะ ซึ่งกระแสไฟฟ้าจะไหลจากแหล่งกำเนิดนะคะ ผ่านสายไฟไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะคะ ไหลครบวงจรแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า วงจรไฟฟ้านั่นเองนะคะ คำว่าวงจรไฟฟ้านะคะ อย่างที่บอกเมื่อเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเกิดจากการที่กระแสไฟฟ้านะคะ มันไหลจากแหล่งกำเนิดนะคะ เข้าสู่สายไฟนะคะ แล้วก็เข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะ แล้วก็ไหลออกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าสู่แหล่งกำเนิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวงจรแบบนี้เราเรียกว่าวงจรไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวงจรไฟฟ้านะคะ การที่กระแสไฟฟ้าจะทำงานได้เออเครื่องใช้ไฟฟ้าจะทำงานได้เนี่ย มันต้องอาศัยส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ การที่กระแสเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าจะทำงานได้เนี่ย ก็ต้องประกอบด้วยนะคะหนึ่งนั่นก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะคำว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือ อุปกรณ์นั้นก็แล้วแต่ที่มันจะทำงานได้นะคะ โดยต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่ง อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านะคะเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆอย่างเช่น นักเรียนหุงข้าวนะคะนักเรียนเสียบหม้อข้าวหุงข้าว เออเครื่องไอหุงหม้อหุงข้าวก็จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนทำให้ข้าวสุกนั่นเองนะคะหรือนักเรียนเปิดเพลงนะคะฟังนะคะเปิดทีวีนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าโทรทัศน์หรือว่าทีวีของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงเป็นพลังงานแสงนะคะเป็นจอภาพให้เราเห็นนะคะนี่ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองนะคะซึ่งการเปลี่ยนพลังงานเหล่านี้เนี่ยนักเรียนก็เรียนแล้วในระดับชั้นป ห้า ใช่ไหมคะ อ่ะสองอุปกรณ์ที่สองส่วนประกอบที่สองที่ต้องมีในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายก็คือสายไฟหรือตัวนำไฟฟ้านะคะอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ไฟฟ้าและแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแล้วทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านั้นทำงานได้นะคะเราเรียกอุปกรณ์นั้นว่าสายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะทำหน้าที่เชื่อมต่อนะคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะกับอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะสามก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะก็จะทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่นะคะก็อย่างเช่นพวกถ่านไฟฉายแบตเตอรี่นะคะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าต่างๆนะคะที่ทำหน้าที่ในการให้พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะเนื้อหาตรงนี้ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าแปดสิบหกนะคะนักเรียนไปดูเพิ่มเติมแล้วก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้หากไม่เข้าใจนะคะอ่ะไปดูเนื้อหาถัดไปกันเลยค่ะ อ่ะพอพูดถึงวงจรไฟฟ้านะคะ วงจรไฟฟ้าเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสอง ประเภทนะคะ ใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือ วงจรไฟฟ้าปิดนะคะเนื้อหาตรงนี้นักเรียนสามารถดูในหน้าแปดสิบเจ็ดไปพร้อมๆกับในวิดีโอได้เลยนะคะ วงจรไฟฟ้าปิดนะคะก็คือ เอ่ออันแรกก็คือวงจรไฟฟ้าปิดนะคะอันที่สองก็คือวงจรเปิดนะคะวงจรไฟฟ้าก็จะแบ่งเป็นวงจรปิดนะคะกับวงจรเปิดนะคะ ซึ่งวงจรปิดนะคะก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำงานได้นะคะหรือยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟนะคะ หลอดไฟมันก็จะสว่างนั่นเองนะคะเวลาหลอดไฟสว่างอันนี้สัญลักษณ์ของสวิตช์เดี๋ยวเราค่อยไปทำความเข้าใจในเรื่องของสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะคะนี้ดูไปก่อนนะคะ วงจรปิดนะคะก็คือวงจรที่เมื่อเราต่อไฟฟ้าครบวงจรเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะสามารถทำงานได้นั่นก็คือกระแสไฟฟ้ามันสามารถไหลได้ครบวงจรนั่นเองนะคะซึ่งกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายก็จะไหลจากออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายนะคะเข้าสู่สายไฟนะคะแล้วก็เข้าสู่อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะแล้วก็ไหลเข้าสู่ขั้วลบอันนี้เป็นการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ต่อไปวงจรไฟฟ้าเปิดนะคะวงจรไฟฟ้าเปิดก็คือ วงจรไฟฟ้าที่เมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้า ไม่ครบวงจรนะคะ มันก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลไม่ครบวงจร ส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะคะ หรือหลอดไฟมันจะดับนั่นเองนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราปิดสวิตช์ไฟนะคะ เวลาที่ปิดสวิตช์ไฟเนี่ยตัวสวิตช์มันก็จะยกขึ้นนะคะทำให้กระแสไฟฟ้าเมื่อไหลจากขั้วบวกแล้วเนี่ยมันไม่สามารถไหลข้ามไปยัง เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ก็คือทำให้กระแสไฟฟ้ามันไหลไม่ครบวงจรนั่นเอง เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันทำงานไม่ได้นะคะ เราเรียกวงจรแบบนี้ว่าวงจรเปิดนะคะ สรุปก็คือถ้าวงจรปิด เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ กระแสไฟฟ้าไหลได้ครบวงจรนะคะ หลอดไฟก็จะสว่างนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ามันสามารถทำงานได้นั่นเอง ถ้าเป็นวงจรเปิดนะคะ วงจรเปิดก็คือวงจรที่กระแสไฟฟ้าไม่สามารถที่จะไหลได้ครบวงจรนะคะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง ถ้าไม่เข้าใจก็ดูย้ำอีกรอบหนึ่งหรือว่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ไปดูถัด ซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อได้หลายแบบนะคะ ที่ยกตัวอย่างในหนังสือเรียนนะคะ ก็อย่างเช่นแบบที่หนึ่งนะคะ การต่อด้วยสายไฟหนึ่งเส้น อันนี้เวลาที่นักเรียนได้เรียนในห้องเรียนจริงๆเนี่ยคุณครูก็จะให้ทดลองซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกมากๆนะคะ นักเรียนต่อสายไฟกันจนหลอดไฟเนี่ยแตกทุกๆปีเลยนะคะ เพราะมันสนุกนะคะ ยิ่งผู้ชายเนี่ยจะยิ่งชอบนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะคะ เอาการต่อสายไฟหนึ่งเส้นต่อยังไงนะคะ การต่อสายไฟหนึ่งเส้นก็คือ เวลาที่นักเรียนต่อนะคะ นักเรียนก็จะเอาปลายสายไฟข้างหนึ่งนะคะ ต่อเข้ากับ ตัวของ หลอดไฟนะคะ ส่วนปลายสายไฟอีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายนะคะ ส่วนนะคะ ตามในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ แล้วก็เราก็ไปวางนะคะเอ่อหรือว่าเราแตะนะคะ ปลายขั้วบวกเนี่ยที่ตรงบริเวณโลหะของหลอดไฟนะคะ อันนี้ก็คือใช้สายไฟเส้นเดียวก็สามารถที่จะต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้นะคะ หรือแบบที่สองนะคะ การต่อโดยการใช้สายไฟฟ้าสองเส้นนะคะ การต่อโดยการใช้สายไฟฟ้าสองเส้นก็คือ นักเรียนนะคะ เวลาต่อนะคะ นักเรียนก็สามารถนำปลายของสายไฟข้างหนึ่งเนี่ยต่อเข้ากับขั้วบวกของถ่านไฟฉายนะคะ แล้วก็สายไฟข้างหนึ่งเนี่ยต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉาย แล้วก็ปลายของสายไฟทั้งสองข้างนะคะ ปลายข้างหนึ่งต่อเข้ากับที่ฐานของหลอดไฟ ส่วนปลายข้างหนึ่งต่อเข้ากับ ตัวส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟนะคะจะทำให้หลอดไฟสว่างได้นะคะ อันนี้นักเรียนสามารถไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ไฟฟ้านะคะ ตามร้านขายเครื่องเขียนนะคะหลอดไฟขนาดเล็กนะคะ แล้วก็สายไฟนะคะที่ ไม่ใช้แล้วหรือว่าสายไฟตามร้าน ขายอุปกรณ์เนี่ยก็มีให้นักเรียนซื้อนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะนำมาต่อเล่นได้นะคะไม่ต้องใช้ไฟจากตัวไฟในบ้านอันนี้ใช้ไม่ได้นะคะอันนี้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเราใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดก็คือถ่านไฟฉายนะคะเป็นการต่อไฟเนี่ยต่อไฟฟ้าโดยใช้พลังงานไฟฟ้าที่ไม่เยอะนะคะนี่ก็สามารถที่จะนำมาทดลองแล้วก็เป็นเรื่องที่เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วยก็อย่างเช่นในใน ถ่านในตัวไฟฉายนะคะหรือว่าถ่านนาฬิกาอะไรพวกนี้ค่ะก็จะใช้รูปแบบการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเหมือนกันนะคะ โอเค อ่ะสรุปนะคะเรื่องที่เราเรียนวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่สองนะคะของการต่อวงจรในเรื่องของวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวนะคะซึ่งเราเรียนไปแค่เรื่องเดียวนะคะวันนี้ก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะเรามาดูสัญลักษณ์ของวงจรไฟฟ้าก่อนก่อนที่จะไปเรื่องของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะนักเรียนจะได้เห็นนะคะการเขียนสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้าและนักเรียนต้องเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าโดยใช้สัญลักษณ์ของวงจรไฟฟ้าได้นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเจอกันในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ใครไม่เข้าใจก็สามารถที่จะ ดูได้ ทบทวนได้เรื่อยๆนะคะหนึ่งรอบสองรอบจนกว่าตัวเองจะเข้าใจนะคะเออเนื้อหาสามารถดูเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนแล้วก็ดูในคลิปวิดีโอเพิ่มเติมไปด้วยนะคะและเจอกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ